สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ครัวบ้านขวัญก็มีเมนูผัดพริกแกงไก่ใส่ใบกะเพรานะคะ วันนี้เราจะผัดกันแบบทางใต้สักนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีสูตรและเคล็ดลับในการทำยังไงนั้น เราไปติดตามและรับชมกันได้เลยค่ะขวัญจะใช้เครื่องในไก่นะคะ ก็จะมีไตไก่และก็ตับไก่ค่ะ เราจะนำทุกอย่างนี้ไปล้างกับน้ำส้มสายชูให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงเครื่องในของเขามีผังผืดแล้วก็เราออกก่อนค่ะ จากนั้นเรานำมาหั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ ขวัญใช้เครื่องในไก่ทั้งหมด สามร้อยกรัมค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ ประมาณ ห้า ต้นค่ะ จากนั้นเตรียมใบกะเพราค่ะ ตามความชอบเลยนะคะ ใบกะเพรา ถ้าไม่ชอบเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะ หรือว่าจะใส่เป็นพวกใบโหระพาอะไรก็ได้ค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เราเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วมาตั้งกระทะกันค่ะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นำพริกแกงใต้นะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดพริกแกงใต้กับน้ำมันพืชแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เพื่อลดการกระเด็นนะคะ จากนั้นเราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เราจะผัดให้พริกแกงแตกมันก่อนนะคะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปค่ะ นำไก่ลงไปผัดให้สุกดีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแห้งไปเพื่อนๆสามารถเติมน้ำลงไปทีละนิดได้ค่ะพริกแกงใต้นี่ซื้อมาจากตลาดนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตำเองได้ก็ตำได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะใส่น้ำเปล่าลงไป สองร้อยมิลลิลิตรค่ะ ตะล่อมเครื่องแกงให้ลงมาสักนิดนึงนะคะ เราก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาค่ะ ตามด้วยผงชูรสนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ต้องใส่ค่ะ จากนั้นใบมะกรูดนะคะ สี่ใบค่ะ ฉีกใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ แล้วเราจะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ พอเริ่มได้ที่แล้วนะคะ สุกดีแล้ว แล้วรสชาติได้ที่แล้ว เราก็จะใส่ใบกะเพราแล้วก็ต้นหอมลงไปค่ะ คนผักลงไปให้ผักสลดดีนะคะ เมื่อผักเริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็จะได้ที่แล้วค่ะ เอาประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พริกแกงผัดเครื่องในไก่ใส่ใบกะเพราของขวัญนะคะ เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ